พ่อพี่เสียชีวิตถูกยิงที่บ้านพี่น่ะกัดแม่กำลังดูดนมอยู่ก็เลยได้เบี่ยงปืนก็มาทางเนี้ยก็โดนพ่อแล้วก็คือพี่รอดแม่ก็เลยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกคนเดียว3คน แม่พี่จบป.4 แต่แกขยันมากแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวถ้วยละประมาณ3บาท4บาทแม่ก็บอกว่าแม่ไม่มีเงินให้พวกเราตั้งใจเรียนพี่ก็เลยเข้ามาเรียนในเมืองมาอยู่กับตากับยายให้เงินคนละ10บาท แต่ก็ไม่ให้เพื่อนรู้ว่าเรามีฐานะอะไรยังไงเราก็ใช้ชีวิตอย่างปกติกับเพื่อนๆพอหลังเลิกเรียนพี่ก็ไปรับจ็อบพิเศษกับครูการทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านล้างจานซักผ้าครูก็ให้เดือนละ250 บาทแล้วก็เรียนพิเศษฟรีโดยที่ก็ไม่ได้ขอตังค์แม่เลยแล้วพอเรียนจบพี่สอบติดที่แม่โจ้ตอนไปเรียนปีหนึ่งเขาก็จะมีโครงการอบรมค่ายคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักศึกษาใหม่พี่ก็เลยได้รู้จักวัดครั้งแรกที่ธุดงคสถานล้านนา จะมีภาพหนึ่งคนนี้เป็นใครทำไมคุ้นจังเลยแล้วรู้สึกอยากเจอแล้วก็มีประกาศว่ามีอบรมธรรมทายาทหญิงก็เลยกรอกใบสมัครปิดเทอมเราก็ได้ไปอบรมธรรมทายาทหญิงที่วัดพระธรรมกายก็รู้สึกประทับใจมากแล้วโครงการนั้นก็ได้เห็นหลวงพ่อครั้งแรกรู้สึกโอ้ได้เจอแล้วคนนี้ที่เราเคยเห็นในรูปพอช่วงที่อบรมก็เลยเข้าใจชีวิตคนเราที่เป็นปัจจุบันมันมีที่มาที่ไปชีวิตเราเป็นแบบนี้เกิดจากทานในอดีตเราไม่ดีนี่เองหย่อนทำทานมาน้อยนะทำทานนี้ก็จะได้สมบัติการรักษาศีลทำให้เราผิวพรรณมาหน้าผ่องใสหรือภาวนาว่าเป็นคนเรียนดีนะว่าเราชอบนั่งสมาธิจากที่หลวงพ่อให้ธรรมะทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องตั้งใจรักษาศีลภาวนาแล้วก็ทำทานให้ดีก็เลยตั้งใจถือศีลห้ามาเป็นปกติ พอเราเรียนมหาลัยมันก็ใช้เงินปีหนึ่งแม่ยังส่งอยู่พอขึ้นปี2แม่ส่งพี่ชายด้วยแม่ส่งไม่ไหวพี่ก็เลยตั้งตัดสินใจกู้ยืมกยศเรียนตั้งแต่ปี3จนจบเลยแล้วช่วงปี4ช่วงที่ใช้เงินเยอะๆปี4พี่ก็ไปรับจ็อบทำงานวิจัยกับอาจารย์ที่คณะก็ได้รายได้เสาร์อาทิตย์เป็นอาสาสมัครก็ได้กินข้าวที่ร้านนาไม่ได้เสียตังค์ได้ทั้งบุญลดค่าใช้จ่ายประหยัดเราไปด้วยช่วยให้เราเรียนจนจบได้โดยที่ไม่ได้ขอเงินทางบ้าน ตอนนั้นยังไม่ได้ทำอะไรพี่สาวชวนทำธุรกิจเครือข่ายในช่วงแรกๆไม่มีเงินทุนมากก็ขับมอเตอร์ไซค์ทำไม่มีเงินเติมน้ำมันออกไปชวนคนเขาก็ไม่ได้สนใจบางทีซื้อสินค้าไปแล้วเขาก็คืนคนดูถูกเราก็มีหรือเขาปฏิเสธมองเราตั้งแต่หัวจดเท้าบางทีขายไม่ได้เลยแล้วเราจะทำยังไงดีเราก็รู้สึกท้อแท้เราต้องกินต้องใช้ทุกวันแต่ไม่มียอดไม่มีคนสมัครไม่มีคนซื้อใช้เลย รักษาใจตัวเองสู้ต่อนะเราอย่าเพิ่งถอยนะให้เราอดทนทำต่อพี่ก็สวดมนต์นั่งสมาธิอธิษฐานกับหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายสวดมนต์ทุกวันขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วตอนนั้นมันก็มี DMC เปิดตลอดทั้งวันได้ฟังเสียงหลวงพ่อประจำเลยก็ได้ยินธรรมะเตือนคติสอนใจเราดึงใจเราไม่ให้ดิ่งไม่ให้ท้อแท้อันนี้คือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพี่มากเลยนะเพราะพี่รู้สึกว่ากำลังใจไม่มีตัวตนมันมีอิทธิพลต่อความสำเร็จ สภาพเงินเราไม่คล่องแต่ว่าเราทำทานหยอดช่วงสร้างชีวิตลุยกับการทำงานแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ไม่หย่อนคือการมาวัดมาเติมบุญก็จะมีพี่ผู้นำบุญเป็นกัลยาณมิตรชวนพี่มาขึ้นรถจากหนองบัวลำพูมาขึ้นรถทัวร์ที่อุดรมาวัดพระธรรมกายมาสวดมนต์นั่งสมาธิอาทิตย์ต้นเดือนมาประจำแล้วก็อธิษฐานจิตกับหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายขอให้ธุรกิจเจริญเติบโตรุ่งเรืองมีลูกค้าซื้อกินซื้อใช้ให้เยอะแล้วก็มีคนเชื่อมั่นในตัวเราแล้วมาร่วมทำธุรกิจกับเราแล้วก็ไปนั่งวิหารหลวงปู่เข้าไปขอพรท่านขอให้ประสบความสำเร็จเป็นเพชรในธุรกิจให้มีรายได้เดือนละแสนสองแสนบาทที่ไร้กังวลแล้วก็เราจะได้มีเวลาในการมานั่งสมาธิมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จในทุกมิติ พี่ยึดมั่นความซื่อสัตย์การพูดดีมีปิยวาจาก็ได้จากที่หลวงพ่อท่านสอนคนเห็นเขาก็จะประทับใจเราเขาไม่เชื่อมั่นเราคือเขายังไม่รู้จักเราฉะนั้นพี่ก็ present ตัวเองว่าเราซื่อสัตย์ถ้าจะซื้อสินค้ากับเราหรือจะทำธุรกิจกับเราไว้ใจได้เราพูดคำไหนคำนั้นถ้าสินค้ามีปัญหาเคลมได้จ่ายเงินมาเกินพี่ก็คืนให้เขาก็รู้สึกประทับใจมั่นใจก็ปรากฏว่าธุรกิจพี่ก็เติบโตประสบความสำเร็จก็มีลูกค้าเยอะขึ้นเรายอดธุรกิจก็เติบโตมาเรื่อยๆเป็นแพลตินัม2ผู้สถาปนาแล้วก็ทับทิมก็มียอดเดือนละ 5-6 แสนบางเดือนก็เป็นล้านสามารถมีคะแนนผ่านไปเที่ยวต่างประเทศสเปนยุโรปฝรั่งเศสทริปหนึ่งต่อคนก็ 2-3 แสนบาทไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยบริษัท support ให้ทุกอย่างที่มั่นใจตรงนี้ด้วยว่าบุญอยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จของชีวิตไม่หย่อนในเรื่องของทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาแล้วสุดท้ายก็ได้ตามคำที่พี่อธิษฐานขอพรจากหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ถ้าหากว่าไม่ได้คำสอนหลวงพ่อคุณยายเวลาพี่เจอปัญหาหรือเอาชีวิตไปเปรียบเทียบกับคนอื่นพี่คงจะไม่มีความสุขพอเรานึกถึงคำสอนท่านเลยเข้าใจว่าชีวิตเราออกแบบได้ทำให้เรามีกำลังใจที่ได้น้อมนำคำสอนของท่านมาใช้ในชีวิตประจำวันก็สามารถประคองชีวิตเราในโลกใบนี้ที่วุ่นวายได้อย่างมีความสุขเพราะคำสอนหลวงพ่อคุณยายจริงๆ